สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเข้าสวนผักนะคะทุกคน จะพาทุกคนไปดูสวนผักค่ะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิป สวนผักเป็นเวลา น่าจะ 4-5 วันมั้งคะ ตั้งแต่แม่ย่ามาค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปถอนแครอทค่ะ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปสวนผัก สวยมากค่ะ ตอนนี้เข้าบานเต็มแจกันเลยค่ะทุกคน สวยมากค่ะ บานเต็มแจกันเลย เมื่อวานนี้ลูกชายทำหล่นค่ะ ทำแจกันหล่น ดอกหักเลย สวยค่ะ บานเต็มแจกันเลยค่ะวันนี้ ไปค่ะ ไปดูสวนผักกัน นี่ค่ะสวนผัก สวยเหมือนเดิมค่ะทุกคน ดูถั่วลันเตาเราค่ะทุกคนโอ้ยถั่วลันเตาเราสวยมากเลยค่ะ อันนี้เราจะปล่อยไว้ให้มันแก่นะคะทุกคน เพราะว่าเราจะกินเมล็ดข้างในมันค่ะ เราชอบแกะกินเมล็ดข้างในมันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สวย นี่ค่ะ เราชอบกินเมล็ดข้างในมันค่ะทุกคน หวานมากเลยค่ะ นั่งกินโอ้โหฟินดีค่ะทุกคน เราชอบกินแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ดูผัก สวยมากเลยค่ะ ยาวๆสะระแหน่ค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคนสวยมากเลยค่ะ ถ้าอยู่ใกล้นี่ให้ทุกคนมาเก็บเอาเลยนะคะเนี่ย อยากให้ทุกคนมาเก็บเอาจังเลยค่ะ ไปกินกับก้อย ไปกินกับลาบนะคะทุกคน โหหอม สัมผัสเขานี่กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะทุกคน หอมมากเลย สวยค่ะ โห นึกถึงลาบเลยค่ะทุกคน นึกถึงลาบก้อยบ้านเราเลยค่ะ หอมสะระแหน่นี่ค่ะโอ้ยมะเขือเทศค่ะทุกคน นี่ค่ะมะเขือเทศเราค่ะทุกคน เห็นไหมคะมะเขือเทศ นี่ค่ะสวนผักเรา เหมือนเดิมค่ะทุกคน โตขึ้นมานิดหน่อยมั้ง อันนี้พันธุ์ใหญ่นะคะมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่ค่ะ ได้2ต้นค่ะ ต้นนั้นกับต้นนี้ อันนี้ฟักทอง เอ้ยฟักทองออกลูกแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ ฟักทองเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว นึกถึงแกงหน่อไม้เลยค่ะทุกคน เห็นลูกฟักทองอ่อนๆนึกถึงแกงหน่อไม้เลยค่ะ ถั่วลันเตาเรา มีที่นี่ด้วย ที่นี่ปลูก 3-4 ต้นมั้งคะถั่วลันเตา นี่ค่ะมะเขือเทศ มะเขือเทศค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ เริ่มเห็นผลผลิตแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ส่วนอันนี้ ไม่ใช่ฟักทองนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือลูกของเขานะคะ อันนี้ไม่ใช่ฟักทองค่ะแต่เป็นบวบค่ะทุกคน เป็นบวบของฝรั่งนะคะ ฝรั่งเขาเรียกอะไรลืมค่ะ เดี๋ยววันหลังบอกค่ะ ฝรั่งเขาเรียกอะไรลืม แต่เป็นบวบของฝรั่งค่ะ ลูกยาวๆเหมือนแตงกวายาวบ้านเรานะคะ แต่ว่า ทางนี้เขาจะกินสดๆค่ะทุกคน เขาจะชอบเอามาทำสลัดนะคะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาชอบเอามาทำสลัดแล้วก็ รสของเขาจะออกหวานๆค่ะทุกคน หวานมากค่ะ เดี๋ยววันนี้จะถอนแรดิชด้วยค่ะทุกคน ถอนออกให้หมดเลย กินไม่ทันแล้วค่ะ กินคนเดียวค่ะทุกคน ผักที่ปลูกทุกอย่างนี้กินคนเดียวนะคะทุกคน สามีก็ไม่ค่อยกินผักนะคะทุกคน นี่ค่ะ นอกเสียจากเราจะหยิบใส่จานให้เขานิดหน่อยแค่นั้นค่ะ เขาถึงจะกิน กินเยอะเขาไม่กินนะคะ เขาไม่ชอบกินผัก ที่เราบอกว่าจะมาถอนแครอทวันนี้ แครอทยังไม่เป็นหัวนะคะทุกคน แต่เราจะถอนออกค่ะ เพราะว่ามันหนาเกินไปค่ะ แล้วมันไม่เป็นหัวให้นะคะทุกคน จะถอนให้มันบางๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นแครอทพันธุ์เล็กนะคะ แต่มันไม่มีหัวเลยค่ะ เห็นไหม แม่ย่าบอกว่าต้องถอนออกให้มันบางๆนะคะทุกคน เนี่ย มันหนาเกินไปแล้วมันไม่เป็นหัวให้ แม่ย่าแกบอกอย่างนี้ อุ้ยตายแล้ว ทุกคนขาลุงได้ถอน แมงลักค่ะทุกคน โอ้ย ยิ่งปลูกยากด้วย ปลูกตั้งนานแล้วไม่โตสักทีแมงลัก ปลูกยากนะคะ โอ้ย เสียดาย ปลูกยากนะคะ ผักบางอย่างก็ปลูกยากมากเลยค่ะ ผักบางอย่างนี่ปลูกไม่ขึ้นเลยนะคะ ผักไทยอ่ะ เป็นบางพื้นที่มั้งคะ ที่เราอยู่นี่มัน ปลูกยากค่ะ บางพื้นที่ก็ปลูกง่ายมั้งคะ เห็นเขาลงเฟซอยู่ แต่ที่ของเราอยู่นี่ปลูกยากค่ะ ผักไทย นี่ค่ะ ต้องถอนออก แม่ย่าให้ถอนออกค่ะ แม่ย่าว่าจะถอนให้เราวันที่แกมานะคะ แต่ เราไม่ให้ถอนให้ค่ะ เพราะว่า แกมาเยี่ยมเราเนาะ จะให้แกมาทำงานให้เรามันก็ไม่ใช่นะคะทุกคน เราก็เลยบอกแกว่า เดี๋ยวว่างๆฉันเข้ามาถอนเอง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถอนแครอท แล้วก็ถอนแรดิชค่ะ แรดิชนี่ถอนออกให้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะถอนออกให้หมดเลย เพราะว่ามันแก่แล้วค่ะทุกคน เราก็กินไม่ทันหรอกค่ะ แต่ว่า เราจะเอาไป ล้างๆแล้วก็ เอาไปไว้แช่ในช่องฟรีซนะคะทุกคน เอาไปแช่ไว้ในช่องแช่แข็งนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาไว้ทำแกงอ่อม เวลาอยาก จะทำแกงอ่อมเราก็ เอามาละลายน้ำแข็งออกแล้วก็ ทำแกงอ่อมนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วนี้ ถอนออกให้หมดเลยค่ะ มันแก่แล้ว นี่ค่ะ ถอนออกให้หมดเลย จะถอนออกให้หมดเลยค่ะ แล้วหาเมล็ดผัก ที่มันขึ้นง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอามาหว่านตรงนี้ หลังจากถอนออกแล้ว นี่ค่ะ สวนผักน้อยๆ แค่นี้แหละค่ะ เห็นแล้วสดชื่น คิดถึงบ้านเราเลยค่ะทุกคน มองสวนผักแล้วคิดถึงบ้านเราเลยเนาะ ที่บ้านเราก็ชอบปลูกผักกินแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยซื้อผักนะคะ หน้าร้อนนี้ไม่ค่อยซื้อผักค่ะ ซื้อเป็นบางผักแค่นั้นค่ะ ที่เราไม่สามารถปลูกกินเองได้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ สะระแหน่สวยออกดอกเลยค่ะ แก่แล้วค่ะ สะระแหน่ก็กินคนเดียวค่ะทุกคน ดูค่ะ ต้นยาวๆ อยากกินแกงหน่อไม้จังเลยค่ะทุกคน เห็นดอกฟักทองแล้วอยากกินแกงหน่อไม้ แต่น้ำใบยะนางนี่หาซื้อยากมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือผักกาดดอกนะคะทุกคน เราจะเก็บเมล็ดเขาไว้ค่ะ ไว้ปีหน้า สวย นี่ค่ะ แก่แล้ว อันนี้ด้วยค่ะ เม็ดผักกาดดอก เก็บไว้ต่อปีหน้าค่ะทุกคน เอาไว้หว่านปีหน้าเลย มะเขือเทศ เห็นแล้วอยากกินส้มตำเลยค่ะทุกคน แต่มะละกอหมดค่ะ ไปตลาดเอเชียเมื่อวันก่อนนะคะทุกคน มะละกอมีนะคะ แต่มะละกอเหี่ยวมากเลยค่ะ เราก็เลยไม่ซื้อ เรามาตำแครอทค่ะ ก็เลยซื้อแครอทมาตำค่ะ แล้วก็เลยมาตำแครอทกิน ตำแครอทก็อร่อยนะคะทุกคน มันก็ไม่เหมือนมะละกอเนาะ แต่มันก็แทนกันได้นะคะทุกคน ตำแครอท โอ้ แครอทเราไม่เป็นหัวเลย สวยแต่ใบ ถ้ากินใบได้นี่เรากินใบเลยนะ เนี่ยไม่รู้กินได้หรือเปล่าใบแครอทเนี่ย เนี่ยไม่เป็นหัวเลย ถอนออกให้หมดเลย มันไม่เป็นหัว นี่ค่ะ สวนผักก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เหมือนเดิม โตขึ้น เหมือนโตขึ้นมานิดหน่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ได้เก็บ ผลผลิตแล้วค่ะ ฟักทอง มะเขือเทศ นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว ขอตัวไปถอนแรดิชก่อนค่ะ กับแครอทออก เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ